ครับพี่กำลังเช็คทำให้นะครับ ตัวนี้นะยามาฮ่านะครับเอฟเฟกนะครับ REV 500นะตัวนี้ถ้าจะต้องเปิดฝาก็จะต้อง หงายเครื่องแบบนี้เนาะนะครับ เปิดฝาเพื่อเช็คภายในนะครับ ตรงนี้ของพี่เปิดไม่ติดนะเปิดไม่ติดแล้วก็ อาการเปิดไม่ติดเนี่ย เช็ค test ซ่อมไปให้แล้วนะครับเพราะไม่งั้น ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วก็จะต้องทำอะไรต่อก็ ตัวเนี้ย อาการเปิดไม่ติดเนี่ยโอเคแล้วเช็คซ่อมให้แล้วนะครับ เดี๋ยวสรุปให้นะครับนี้เปิดมาปุ๊บติดปกติแล้วโอเคแล้วก็เบื้องต้นไอ้หม้อแปลงของพี่ลูกเนี้ย ใช้งานได้ปกติดีโอเคหม้อแปลงไม่เสียนะหม้อแปลงไม่เสีย ก็ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็ ไม่ต้องแปลงก็ใช้แบบนี้ ก็ได้แต่ต้องคอยระวัง อย่าไปเสียบ220นะครับ ตัวนี้ดีที่ว่าพี่ไปเสียบ220แล้ววงจรต้นทางยังมีระบบป้องกันอยู่นะครับ ก็ซ่อมนิดเดียวก็ใช้งานได้แล้วนะครับแล้วตรงนี้ขึ้น low battery อยู่ ขึ้น low battery อยู่ผมก็สังเกตว่าแบตเตอรี่ก็สเปคก็ถูกต้องนะครับสเปคแบตเตอรี่ก็ถูกต้องนะครับสเปคแบตเตอรี่ถูกต้องแล้วก็ใหม่ด้วยนะครับน่าจะต้อง ทำการ set up นะครับเดี๋ยวเช็คแบตก่อนว่า ใช้ได้โอเคไหมนะครับแล้วเดี๋ยวผมแจ้งค่าใช้จ่ายพี่ในไลน์นะครับแล้วเดี๋ยวสามารถจะทำจบวันนี้ได้เลยนะครับดูแล้วหน้าจอสมบูรณ์ดีปกติด้วยนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดใหม่นี่ เปิดใหม่ปุ๊บ ขึ้น low battery ไอเครื่องเนี้ยอาการแบบเนี้ยพอเรากดตัวไหนสักตัวมันก็จะทำงานได้แหละปุ๊บ เดี๋ยวเพื่อเช็คจอก่อนนะ โอ้จอสวยเลยจอดีเลยนะครับ จอดีเลยไม่มีปัญหาเลยจอโอเคเลยนะครับเนี่ย นะครับ จอตัวหนังสือดีเลยชัดเจนเลยโอเคเลยนะครับ ก็โอเคจะได้สรุปว่าไม่ต้องซ่อมจอนะครับ ก็จะมีค่าซ่อมชุด ป้องกันไฟ input ที่มีปัญหานะครับแล้วก็ set up ตัว low battery นะครับโอเคครับพี่เดี๋ยวสามารถทำก็สรุปคร่าวๆก็สามารถทำให้จบได้วันนี้เลยนะครับเดี๋ยวให้พี่ confirm ซ่อมก่อนนะครับผมแจ้งค่าใช้จ่ายไปนะครับ นะครับตัวนี้นะครับเอฟเฟกนะครับ Yamaha นะครับReverb 500นะครับตัวนี้ อาการมานี่คือเปิดไม่ติดนะมันเป็นไฟ110นะมันเป็นชุดไฟ110ที่ยังไม่ได้แปลงนะแล้วก็ ลูกค้าเผลอเจ้าของเครื่องเผลอไปเสียบไฟ220นะครับ แล้วฟิวส์มันไม่ตัดนะครับ แล้วฟิวส์มันไม่ตัดนะ มันก็ไปทำให้ชุดภาค Input มีเป็นไฟ Input มีปัญหานะครับ กระชากเข้ามาชุดนี้มีปัญหา ชุดนี้มีปัญหานะครับ ก็เช็คซ่อมไปเรียบร้อยเปิด ตอนนี้เปิดติดแล้ว แล้วก็ อาการที่เห็นก็คือขึ้น low battery เนาะ นะครับ นี่นะ ตอนเนี้ย ซ่อมไปทั้งหมดแล้วนะครับ ชุดภาคไฟ Input ซ่อมโอเคแล้ว ตอนนี้เปิดผ่าน ไอตัวแปลงไฟ 220 เป็น 110 อยู่นะครับ แล้วก็ low battery แก้แล้วนะครับ เปิดมาก็จะเป็นแบบนี้เลยปึ๊บ นะครับ setup ทำงานปกตินะครับ ตอนแรกเนี่ยเปิดมาแล้วขึ้นเป็น low battery เลยนะครับ ขึ้นเป็น low battery เลยนะครับ อ่ะ โอเค ตรงนี้ เดี๋ยวไป test ทดสอบเสียงกัน เดี๋ยวปิดฝาก่อนนะครับ กลับฝั่งก่อน ตอนนี้มันหงายท้องอยู่นะครับ ครับพี่สรุปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ Yamaha นะ เอฟเฟก Yamaha นะครับ REV 500 นะ ตัวนี้โอเคเลยนะ หน้าจอตัวหนังสือชัดนะครับ หน้าจอยังไม่มีปัญหานะ ตัวนี้อาการมาคือเปิดไม่ติดนะครับ เครื่องไฟ 110 เจ้าของเครื่องไปเสียบ220 นะ ตัวนี้วงจรภาค ไฟภาค input เสียนะครับ แล้วก็ขึ้น low battery นะ ตัวนี้ขึ้น low battery ก็ต้อง reset up ใหม่นะครับผม คือเราเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่เนี่ย แล้วเราเปิดมาเนี่ย มันก็จะขึ้นก็จะยังขึ้น low battery อยู่ มันต้อง reset up นะครับ อันนี้ทำเรียบร้อยนะ เปิดเครื่องมาก็จะเป็นแบบนี้เลย restart เครื่องทำงานปกตินะ ไออาการ low battery เนี่ยเราเปิดเครื่องมาปุ๊บมันก็จะขึ้น low battery พอเรากด ตุ่มไหนตุ่มอะไรก็ได้นะครับปุ๊บมันก็จะทำงานปกติแล้ว นะครับ มันก็จะเป็นแบบนั้นตลอดเลย ขึ้น low battery ตลอดเลยนะครับ ถึงจะเปลี่ยนแบตใหม่ก็แล้วนะ ถ้าเรายังไม่ reset up นะครับ อันนี้โอเคแล้วนะครับ แล้วก็จำ ที่เราปรับไว้ได้แล้วนะครับ เมื่อกี้ลองปรับเล่นๆดูนะครับ ปรากฏว่าก็โอเค ปิดเปิดก็อยากจำค่าที่เราปรับอยู่ ตัวนี้ผมว่าปรับยังไงก็เพราะนะครับ ลองปรับเล่นๆดูนะครับ
มาสร้างกุศลร่วมกัน ขอให้
ก็ปรับไปให้ประมาณนึงนะครับลองไป เล่นดูนะครับ ลองปรับดูนะครับ ที่เราปรับไว้มันจะอยู่ที่ user นะครับ ค่าโรงงานก็จะอยู่เนี่ยเราปรับนี่นะ preset นะ ตอนนี้อยู่ user นะเรากดทีก็จะเป็น preset เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นค่าโรงงาน นะครับ ของอันนี้ของเขาเพาะเลยนะ basic page เรา vocal page นะครับ ลองไปปรับเล่นดูครับ ตัวนี้ปรับง่าย ก็จะมี4โหมดนะครับ Hall Room Page Special นะครับ Special นี่ก็เป็นพวกเอฟเฟกต์แปลกๆนะ ส่วนใหญ่ก็ ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แต่ละบางโปรแกรมก็ใช้ได้นะครับ Special นะครับ ปรับรายละเอียดเล่นดูนะครับ ก็โอเคครับพี่เรียบร้อยใช้งานได้ดีปกติครับ ของพี่บอร์ดภายในยังใหม่อยู่เลยนะ ยังโอเคอยู่เลยนะ อันนี้ยังไม่ได้แปลงไฟนะ ก็เป็นไฟ110เหมือนเดิมต้องผ่านหม้อแปลงเหมือนเดิมนะครับ ก็ ถ้าต้องการแปลงไฟมันก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายเรื่องพันหม้อแปลงใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็แปลงวงจรนะครับผม ก็ พยายาม อย่าลืมนะครับ ก็ให้หม้อแปลงมันอยู่กับตัวมันนะครับ ก็เสียบติดไว้เลยแบบนี้ก็โอเคนะครับ แบบนี้ โอเคครับพี่สรุปเสร็จเรียบร้อยครับ